มาต่อกันเลยครับผมกับกับ BODYJAM หนึ่งหนึ่งศูนย์ routine ที่สองนะครับขาหลัง ขาหลังท่าเยอะ แต่ไม่ยากท่าเยอะแต่ไม่ยากท่าแรกครับ โดดไปด้านขวา หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะสองทีนะจังหวะหนึ่งจังหวะเริ่มคืออยู่ข้างบนนะครับหันตัวเฉียงสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศา หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแค่นี้เองนะครับ jump one two three four clap hand under clap ครับท่าที่สองนะครับ ท่าที่สอง hold your arm hold นะเวียงแขนขวา พร้อมกับยกขา หนึ่ง สอง ปะปะทุกคนออกแรงจากขาแต่ยกขาขวานะส่งแรงจากด้านหลังมาส่งแรงปังชึบปังชึบปังชึบปะปะเด้งปะปะ shoulder shot ปะปะปะ โอเคสองท่านี้รวมกันโดดตบไปด้านข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด แค่นี้นะครับง่ายๆเอามาอีกทีหนึ่งโดดหนึ่ง สอง สาม สี่ one and two three and four ท่าต่อไป แขนขวา ขาขวา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามปะปะ สอง สามช้าๆก่อน ปะปะยืด ตบ ยืด ตบยืดสลับแขนเลย มาตรงนี้นะครับนี่เร็วขึ้นสามครั้ง สาม สอง หนึ่งขาชิดอก พับว้าว ลงไป ขึ้นมาสี่จังหวะ เอาใหม่เวียงแขนสาม สอง หนึ่งขาชิด อกเด้งหนึ่งทีแล้วลูดแขนลงสี่ สาม สอง หนึ่งขึ้นมา เอาใหม่แขนก้าวขาขวา สาม สอง หนึ่งขาชิดอก พับ four three two one สี่จังหวะนะครับ quick and slow นะจังหวะเร็วแล้วก็ช้าเร็วก่อน หนึ่ง สอง สามชิดหนึ่ง สอง สี่ สาม สอง หนึ่งนะมือ ขึ้นมามือ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แขนสาม สอง หนึ่งขึ้น two หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแค่นี้นะครับช้านะเก้าสี่เก้าแปดจังหวะจังหวะแรกแขนยืดอกบิดตัวขวาลงซ้ายขวาลงซ้ายขึ้น one ปะปะ two ปะปะ three ปะปะฮึบ top four three two one four three two one แค่นี้รวมกับท่าแรกโต๊ะโต๊ะพร้อมกันสามแป๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ขึ้น four three two one four three two one แค่นี้นะครับง่ายนะท่ามันเร็วๆสั้นๆขึ้นตบมือข้างๆจัมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองหนึ่ง top shape four three two one four three two one เฮ้ยเร็วขึ้นมาสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามชุดปั๊บ four three two one four three two one ท่าต่อไป back turn เราจะเริ่มจากขาขวาก่อนก้าวขาไปด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกจังหวะ six point six five four three two one ไขว้ด้านหลังนะไขว้หลังปึ๊บไขว้หลังปึ๊บขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอเคทีนี้จังหวะเราก้าวขาขวาเราจะหมุนไปด้านซ้ายนะก้าวขาก้าวหนึ่งสองสามหยุดหมุนไปแล้วหมุนกลับทันทีนะครับก่อนเราจะก้าวขาขวาเนี่ยเราต้องเงื้อไหล่ซ้ายก่อนเพื่อให้ง่ายนะนี่มาก่อนจะก้าวยกขึ้นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกทีหนึ่งก้าวขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก้าวขวาหันซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพิ่มอีกสองจังหวะนะครับสองจังหวะเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดอ่ะโอเคอีกทีหนึ่งหมุนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดลงอีกทีหนึ่ง หมุนไปด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก one two three step touch มาลองดูท่าแรกสามจัมหนึ่งสองสามสี่หกโฉบขึ้นมาสามสองหนึ่งชิด hop ลง four three two one four three ก้าวขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก one two three อ่าอีกรอบต่อกันนะห้าหกเจ็ดแปด jump jump หกไหล่ shoulder ปะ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 ชิดขึ้นอกลง four three ขาขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก one two three อ่าไปต่อท่าต่อไปทุกคนก้าวเข้าไปด้านข้างนะครับอันนี้มืออยู่อย่างนี้เราจะวิ่งจากข้างบนลงมาข้างล่างก้าวไปปลายเท้าหันไปด้านข้างเลยนะครับปลายเท้าขวาหันด้านขวาหนึ่งสองสามสี่มายกขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ยกตัวด้วยไอ้ตัวหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ก้าวขาซ้ายห้าหกเจ็ดมืออยู่เฉยเด้งออกขึ้นปัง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 เปลี่ยนข้างซ้ายฮึบซ้ายก้าวขาขวาหนึ่งสองสามสี่มามือเฉยอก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 ไปด้านข้างเฉยก้าวขวาหนึ่งสองก้าวซ้ายขวาซ้ายขวาหนึ่งสองขวาซ้ายขวาซ้ายหนึ่งสองฮึบขึ้นขึ้นอกอก one two ขึ้นฮึบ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 โอเคท่าต่อท่านี้ครับเดี๋ยวผมรวดไปเลยนะแขนอยู่ข้างบนก้าว step back หนึ่งสอง one two three one two three ก้าวแล้วแต่ one two ถอยหลังนี่ยกขึ้นลงจังหวะลงมีจังหวะที่เราหยุดทีหนึ่งครับฟีดล็อกไว้แค่นี้ท่าต่อไปขากว้างมือขวาแตะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่แค่นี้แตะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวิ่งหนึ่งสองสามสี่ปึ๊บเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปึ๊บหนึ่งสอง one two three four วิ่งมาวิ่งหมุนมาวิ่งแบบ สนุกสนานหน่อย มา เร็วขึ้นพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปุ๊บ one two three four หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปุ๊บ one two three four อ่ะวิ่งหมุนมือมาข้างหน้านะครับโอเคต่อจากท่านี้ jump smash นะครับ หันขวายกแขนขึ้นก่อน wave ลงมาตึงตึง wave ตึงตึงย่อลง ยืดตัวขึ้น wave แขนและตีสองทีปะปะเบาเบาปะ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 นะครับทางนี้ ปะปะย่อขาลง ย่อขาลง ย่อขาลง ปะปะ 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 โอ้ เบามายืด ย่อ ยืดย่อ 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 ต่อด้วยท่า ดึงศอก หนึ่ง มือขวาก้าวขาขวา หนึ่งตีสองบล็อกสองที double single double single ปะปะ ปะ ปะปะ ปะให้ปะปะ ปะหันมายืดแขนปะปะเบี่ยงตัว double single double single ไม่ยากให้พยายามเหยียดศอก และดันแขนสุด ท่าสุดท้าย front turn นะครับหมุนไปด้านหน้านะ หันขวาไปข้างหน้าพอเป็น four ปะปะหมุนเลยนี้ หนึ่งสองสามสี่ wave เจ็ดแปดซ้ายกลับ wave ขวา แล้วหมุนกลับ อ่ะเราใช้การ ถ่ายน้ำหนักนะ ถ่ายน้ำหนักเพื่อให้มันออกอีกข้างหนึ่งพอดีนะครับสมมติว่าเราหมุนขวาก้าวขวา ขวาซ้ายขวาซ้ายลงซ้ายหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตั้งแต่เท้าเหวี่ยงแขนนะเริ่มนะสามสี่ไปทางขวาหนึ่ง สองหกซ้ายขวาซ้ายไปซ้ายฮึบ ฮึบอกขวาซ้ายขวาซ้ายหมุนมือ step back ถอยหลัง ถอยหลังครับถอยหลังฮึบ แล้วก็แตะไหล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่แล้วก็โดดปะปะโดดปะปะอีกที อีกทีดึงสี่ สาม สอง หนึ่งหมุน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ สี่หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม step back step back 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 tap เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสอง one two three four jump ซึบ ลงยืด ยืดดึง double single double single หมุน โอเค โอ้จบแล้วทุกคนเอาทั้งหมดมารวมกันทีนี้ตั้งแต่แรกเลย jump side toe three pop turn turn และต่อด้วยสวิง ช้าๆพร้อมกันสามสี่ jump หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สอง หนึ่งชิด pop บึ๊บ four three two one four three ขาขวา turn ซ้ายหนึ่งสองสามกลับมาห้าหก one two three หนึ่ง สองขึ้น four three two one หนึ่ง สองขึ้น four three step back หนึ่ง สอง สาม สี่ tap หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสอง one two three four jump ปะปะ jump ปะปะ jump ปะปะ wave ปะปะดึง double single double single wave โอ้ โอเค อีกรอบ jump โอ้ โอเค แล้วก็จบไปแล้วนะ สำหรับ part หลังนะ ผมถือว่า volume นี้ไม่ยาก ไม่ยากถ้าไม่ยากเต้นง่ายแล้วก็สนุกด้วย ครับมันด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันในคลาสนะใครอยู่แถวนี้ ก็เจอกันนะฮะ BODYJAM หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ